วิธีการขับรถ Voyager ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยนะคะ อันเนี้ยยังไม่ชันเท่าไหร่นะ ที่ภูทับเบิกนี่แบบ โอ้โห โค้งพับผ้าต้องขับยังไงคะ และตอนนี้วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ จังหวัดลำปางนะคะ เนื่องจากมีกิจกรรมออกกำลังกายกันอีกแล้ว กิจกรรมงานปั่นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นจุดมุ่งหมายหรือว่า เออเป็นกิจกรรมที่เรา เป็นสันทนาการที่เราแบบเหมือนกับว่าต้องไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดี แล้วก็ลำพังถ้าเกิดว่าเราตั้งคลิปตั้งทริปออกไปเพื่อที่จะไปเที่ยวเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบธรรมดาไปแล้วถ้าเกิดว่าเออมีงานไปออกกำลังกายด้วยได้พบเจอผู้คนตามจังหวัดต่างๆเนาะ มันก็มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแบบไปเที่ยวตั้งตั้งหลักไปเที่ยวเฉยๆมันก็จะเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็อาศัยว่าเออไปงานกิจกรรมออกกำลังกายแล้วก็ได้ถือโอกาสไปเที่ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หาเรื่องหาเรื่องออกจากบ้าน
หาเรื่องออกบ้านจริงๆจะไปแบบถ้าแบบเออออกไปเที่ยวเฉยๆมันก็ดูแบบรู้สึกมันขาดแรงบันดาลใจอะไรไปบางอย่างเนาะ
ใช่
ก็
เอาจริงๆแค่ขับรถบ้านออกมานี่ก็มีความสุขแล้ว
ค่ะแล้วก็การออกไปร่วมกิจกรรมแบบเนี้ยมันก็จะได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆตามทั่วประเทศด้วยนะคะเพราะว่างานอย่างเงี้ยเขาก็มากันจากทั่วทุกสารทิศแล้วก็จะได้เพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อ รถ Voyager ของเราก็ว่าไปจอดตรงไหนก็ได้รับความสนใจนะคะก็ ก็ทุกท่านก็ให้ความรักความเมตตาไปที่ไหนก็ได้รับความ อำนวยความสะดวกแล้วก็ ไปจอดขอน้ำใช้น้ำใช้ไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ความเอื้ออาทรกันดีค่ะวันนี้จะได้ไปจอดที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตของแม่เมาะนะคะได้ยินว่าแบบดอกบัวตองก็บานแล้วแล้วก็ทิวทัศน์จะสวยมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเลยแล้วที่สำคัญเลยคือวันนี้ ไปจอดแล้วก็ทาง ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนเขาก็จะกางเต็นท์กันใช่ไหมคะก็จะออกแนวแนวแคมป์งานแคมป์ดีๆนี่เองเวลาเราไปงานปั่นที่จะชอบเพราะว่าเออมันก็จะมีสายแคมป์ก็ไป นั่นค่ะไปจอยกันด้วยอะไรด้วยแล้วเราก็เป็นรถบ้านก็สะดวกดีก็ไปจอดนอนกับพวกเขาสายแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เหมือนกับไปงานทุกครั้งเลยก็สนุกดีนะคะ แล้วก็ไปเห็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปลำปางเนี่ยเราคงจะต้องไปชิม เอ่อข้าวซอยลำปาง เพราะว่ามีชื่อเสียงน่าอร่อย ลำปางกับเชียงใหม่ก็ไม่เหมือนกันนะคะข้าวซอย
ไส้อั่วด้วยปะมีไส้อั่วใช่ไหม
ไส้ ไส้อั่ว อืมก็คงจะ ด้วยมั้ง
มันมีไส้อั่ว
ไส้อั่วกับอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองไปหาชิมดูว่าเราจะไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เก็บม่านก่อนนะคะ เวลาขับรถแล้วผ้าม่านนี้ดี อันนี้เราเปลี่ยนม่านนะคะ ม่านที่เดิมๆของ ศูนย์ให้มาเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นลายหินอ่อน อันนี้คือจะกันน้ำออก
ถ้าขึ้นรถแล้วแล้วเราจะเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็แค่เปิดสวิตช์ที่เมนบอร์ดแล้วก็เปิดปั๊มน้ำ แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้ไฟเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคืนนี้เราจะไม่ต้องใช้ generator หรือว่าใช้เสียบปลั๊กใดๆแล้วค่ะ เราผ่านคืนนี้อย่างสบายๆค่ะ แล้วเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ
นี่เราจะผ่านด่านเกวียนไหมเนาะ ไม่ผ่านไหม
ไม่ไม่ผ่านด่านเกวียนอยู่ในเชียงใหม่
ไม่ผ่านเนาะ
ถ้ามาลำปางแล้วอยากจะชิมไส้อั่วนะคะ ก็จะแนะนำร้านไส้อั่วเผาเตาหลวง ถ้าจะเสิร์ชหาใน Google Map นะคะ ก็จะเป็นไส้อั่วเผาเตาหลวงสาขาที่หนึ่งนะคะ
มีปลาหมึก ปลาหมึกเขียวตัวลาย
โฆษณานะยังไง ไม่เป็นไรครับอธิบายแบบนี้แหละ
อ๋อ นี่ไม่มีแบบเป็นที่ว่าทานได้เลยต้อง
ทานได้เลยจะชุดละเก้าสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ
มันจะประมาณครึ่งหนึ่งของอันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะลูกค้าจะรับแบบนั้นไหมคะ
เอา เอา เอาด้วยค่ะ
เอาชุดหนึ่งรับข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวหน่อยเนาะ หรือไง
อือฮึ
เราไม่กินข้าวเหนียว
แล้วที่น้องว่าอะไรไอ้เตาหลวงนั่นคือยังไงนะ
อ่าเตาหลวงเนี่ยคือมันจะเป็นแบบเตาแบบเตาหม้อดินใหญ่ๆอะค่ะเอาไว้ลมควันไส้อั่วอบไส้อั่วคล้ายๆแบบพิซซ่า
เตาลมควันอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใช่ ค่ะ มันจะเป็นแบบวัฒนธรรมคล้ายๆกันกับแบบนั้นเลย
ค่ะ
สะเดาะเคราะห์สืบชะตา
จะได้ทานสดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะทาน ทานสดค่ะ
ทานสดได้ต้องเอาวันที่ผลิตประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะวันนี้ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบ
อ๋อ ทานยี่สิบเอ็ดเดือน
ใช
สิ่บ ข้าวซอยพร้อมทาน เฮ้ย เราทำยังไงอะคะ
ค่ะส่วนไอตัวที่คล้ายกับดั้งเดิมอะค่ะก็จะเป็นตัวโบราณโบราณจะให้รสชาติหอมนุ่มค่ะแต่ว่าจะติดมันนิดนึงค่ะ
โอ้ ไม่อยากได้
แต่ถ้าตัวนี้จะเป็น signature ของที่ร้านค่ะดั้งเดิมกับ
ไอ้ signature เนี่ยไม่รู้
ใช่ค่ะดั้งเดิมกับจัดจ้านจะขายดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เราต้องสัมภาษณ์นิดหนึ่งเราจะให้หน่อยเพราะว่า
การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะคะ ก็จะเป็นการเชิญชวนมาชมทุ่งดอกบัวตอง แล้วก็มีงานออกร้าน มีอาหารขายไม่ว่าจะเป็นสายกาแฟ สายอาหารพื้นเมือง สายพิซซ่า อาหารอิตาเลียนมีหมดเลยค่ะ เบเกอรี่ก็มีนะคะ อาหารพื้นบ้าน ขนมพื้นบ้านตั้งแต่ของชุมชนชาวลำปาง แล้วก็ไปจนถึง high-end แบบว่าเป็นเบเกอรี่พรีเมียมเลยนะคะ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
อันที่จริงแล้วเราชอบมางานกิจกรรมลักษณะนี้ก็เพราะว่ามันมีงานแคมปิ้งนั่นเองค่ะ มีดนตรี มีของขาย มีผู้คนมากมาย และได้งานสันทนาการด้านกีฬาได้สุขภาพเป็นของแถมอีกด้วยค่ะ
เราลืม เราลืมปิดไอ้นี่
เปิดไว้แต่มันเป็นหญ้าข้างล่าง
อ๋อ
ไม่มีอะไรแฉะ
ข้อดีของการที่นอนบนรถบ้านนะคะ ก็คือเมื่อเราปิดประตูปิดหน้าต่างอะไรแล้วเนี่ย เสียงข้างนอกเข้ามารบกวนน้อยมาก แม้ว่าข้างนอกจะมีงานดนตรี เสียงแคมปิ้ง เสียงรถผ่านก็เงียบสงบพักผ่อนได้เต็มที่ค่ะ
เอาโอเคนะครับหนึ่งสองอีกเช็ค เช็คหนึ่งหนึ่งสอง
ข้างหลังมีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกค่ะ ข้างๆเป็นกาแฟนะคะ
พี่มาจากไหนกันคะ
มหาสารคามครับ
ฮะ
มหาสารคาม
โอ้โห มาไกลเลย
สารคามน้ำไม่ท่วม
ใกล้ถึงแล้วครับ มีคำถามหนึ่ง ทำไมเราไม่นอนอยู่กับบ้าน มาทำไม สวนเฉลิมพระเกียรติครับ เราเห็นปลายหอคอยแล้ว เราใกล้ถึงแล้ว
ไม่มาก็ไม่เห็นสิอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทาอะไรคะ
มันเป็นเหมือนจาระบีขาวอ่ะ เป็นคล้ายๆสีผึ้งอ่ะ มันฝืด พอมันฝืดแล้วรถวิ่งมันก็ดัง เอส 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 เอส
เพราะว่ายางมันใหม่นะ
ใช่ มันใหม่
ก็เลยแบบเสียดสีกับกระจก
ใช่
ก็เลยได้ยินเสียงแอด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 เนี่ย
มันก็เบียดเป็นเสียงเบียดกับกระจก เดี๋ยวจะจอด
การจัดงานดีนะ
ใช่ใช่
อาหารดีดนตรีเพราะ วิธีการขับรถ Voyager ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยนะคะ อันเนี้ยยังไม่ชันเท่าไหร่นะ ที่ภูทับเบิกนี่แบบ
อือฮึ
โอ้โห โค้งพับผ้าต้องขับยังไงคะ
ก็ไม่ต้องอะไรใช้เกียร์ปรับเป็น manual กึ่ง manual เนาะ ให้รถเหลือเกียร์หนึ่ง ไม่ต้องสนใจ
อันนี้คือ แมนนวลเหรอ
ใช่ก็ผลักมา manual
อืม
แล้วก็ให้มันใช้ engine brake ให้เครื่องยนต์ช่วยเบรก เราก็ได้ไม่ต้องแตะเบรก ก็ปล่อยมันไหลลงเรื่อยๆตามแรงของมัน
ตอนที่โค้งพับผ้านี่คือยังไง
ก็แบบนี้เหมือนกันก็เวลาเข้าโค้งก็ปล่อยลดเกียร์ลงมาให้ต่ำ พอเริ่มทางตรงก็ คืนไปสักเกียร์หนึ่ง เพื่อลดภารกรรมของของเกียร์มันไม่ให้มันร้อนเกิน มันก็ลงไปถ้ามันจะเริ่มพุ่ง ก็คิดว่าเราจะต้องเบรกเยอะๆแล้วก็ ลดเกียร์ลงมา ถ้ามันอันตรายนะแต่นี่มันไม่อันตรายก็ไหลไปเรื่อยๆได้อย่างเงี้ยเกียร์สอง นี่เกียร์สอง ยังไม่ได้ชันมาก ถ้าชันแบบภูทับเบิกที่เราไปมานะโอเค เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
แล้วก็ลดการใช้เบรกใช่ไหม
ใช่แทบไม่ต้องใช้เลย หรือว่าอาจจะแตะนิดๆแล้วก็ดูความเร็วไปด้วย
อันนี้เป็นทางลงนะทางลงเขา สำหรับรถ
ขึ้นเขาลงเขาก็รอบน่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ไม่ควรต่ำกว่า สองพันห้าร้อย เพราะว่า รถมันจะมีแรง torque แรงบิดที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไป คือรถ แรงบิดอ่ะหมายถึง กำลังที่รถ มีมากที่สุดในรอบในรอบที่ สองพันห้าร้อย รอบ รอบที่สมรรถนะรถทำงานได้ดีที่สุด ประมาณนั้น
แล้วสำหรับรถบ้านแบบ Voyager อย่างเงี้ย การขึ้นเขาไปถึงภูทับเบิกถือว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ เอิ่ม
ก็ก็ได้นะ
ควรขึ้นแม่ คนถนัดคนไม่ถนัดหรือว่าคิดว่าชิวๆซิวๆขึ้นไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ก็ต้องมีทักษะนิดนึงต้องมีความรู้นิดนึง ถ้าคนแบบไม่เคยเลยก็อันตรายอยู่ แต่ถ้าคนมีไม่แนะนำ
ไม่แนะนำใช่ไหม
แต่ถ้าคนแบบเคยเคยขับ รถ ปกติอยู่แล้วอาจจะขึ้นเนินขึ้นอะไรบ้างอยู่แล้วอะไม่มีปัญหาให้ใช้วิธีลดเกียร์เอา แล้วเครื่องยนต์มันจะเบรกเองมันจะไม่ไปไหนหรอก
อืมก็ดึง
มันก็จะคาอยู่เกียร์หนึ่งแค่นั้นแหละเกียร์หนึ่งเกียร์สองแค่นั้น
ก็คือมันดึงเอาใช่ไหมให้เครื่องยนต์ช่วยดึง
มันจะดึงใช่มันก็ตื้อ
ก็คือ
ไม่ต้องไปสนใจว่าเสียงมันจะดังวูดวูดพอรอบมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ย แตะ สี่พัน บ้างเดี๋ยวมันก็ลด สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ยถือว่าเป็นรอบปกติ
แล้วก็เพื่อนๆที่ใช้มอเตอร์โฮมหรือ
ของการลงเขาขึ้นเขา
Voyager ค่ายๆเราค่ายอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะนะ
อืม คือรถถูกออกแบบมาให้คล้ายๆกัน แค่ว่าจุดเด่นของแต่ละค่ายจะใช้รอบที่เท่าไหร่ แรงม้ามาที่รอบที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง แต่การขึ้นเขาลงเขามันสำคัญที่แรงบิด ไม่ใช่แรงม้า อย่างมิตซูเนี่ยมันแรงบิดมันจะมาที่เขาเรียกว่า flat torque มันจะมาที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบถึง สามพันเจ็ดร้อย หรือตีว่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ย ให้ใช้รอบประมาณนี้ในการขึ้นเขา อย่าให้ต่ำกว่านี้ ขึ้นเขาลงเขานะสำคัญ พอรอบอยู่เท่านี้ แล้วมันก็จะผลพวงไปถึงการวักน้ำมัน พอรอบสูงอ่ะ มันก็พวกฟันเฟืองมันจะวักน้ำมันขึ้นมา มาเลี้ยงภายในเครื่องยนต์ ให้เครื่องยนต์เนี่ยเย็นอยู่ตลอดเวลา แต่บางคนเข้าใจคิดว่าจะใช้รอบต่ำๆเพื่อเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ทำงานหนัก แบบนั้นคิดผิด แบบนั้นคือใช้ได้สำหรับทางเรียบในการเดินทางโอเค แต่ว่าการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยควรใช้รอบสูงๆ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เพื่อที่ให้เครื่องยนต์วักน้ำมันขึ้นมามาลาดตัวเอง เพื่อให้มันเย็นอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณสมบัติอย่างหนึ่งของน้ำมันหล่อลื่นคือลดความร้อนและการหล่อลื่น แค่นั้นเอง สองอย่าง สองประการที่สำคัญที่สุดของน้ำมันหล่อลื่น ถึงได้บอกว่าเราควรใช้น้ำมันหล่อลื่นในเกรดพรีเมียม เกรด synthetic ไปเลย เพราะแล้วรถเราเป็นรถหนัก คิดดีๆก็คือรถผักอะสามตันอะสามตันกว่าถ้าน้ำด้วยอะเคยชั่งมาแล้วน้ำเต็มถังน้ำมันเต็มถังอะสามตันสามพร้อมอุปกรณ์แคมปิ้งพร้อมออกอะสามตันสามไม่เบานะ ถือว่าหนัก
ก็รถผักดีๆ
ใช่ รถขนผักดีๆนี่เอง รถขนผักขึ้นเขาอะพวกเก็บผักจากบนดอยลงมานั่นเลย
แต่ก็ถ้าเคยอืมรถบ้านนี่ยังไม่เคยขึ้นเขาอะไรก็หัดขึ้นเขาเนินเล็กๆไปก่อนนะ
เนินเล็กๆอะไรได้รู้การใช้เกียร์เนี่ย
ทดสอบ อ่าทดสอบเอ่อฝีเท้าตัวเองว่าจะยังไงจะเหยียบขนาดไหนจะดึงขนาดไหน
อ่า อ่า เราจะเราจะได้ไม่กลัว อ่าเราจะได้ไม่กลัว
แต่ภูทับเบิกน่ากลัวนะสำหรับมือใหม่อ่ะเอออย่าอย่า
น่ากลัวถ้ามือใหม่ไม่ไม่แนะนำ ลองไปขึ้นเนินใกล้เนินง่ายๆ
เออ
หรือว่าขึ้นลำปางขึ้นเชียงใหม่เงี้ย ก็จะมีขุนตาลลองใช้เบรกดูอ่าลองใช้ engine brake ดู ลองไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เบรกใช้วิธีลดเกียร์เอาผลักมาที่เกียร์
ก็ก็
manual ผลักขวามา แล้วก็ดึงมาหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็ยกเท้าเลย นอกจากถ้ามันไหลจริงๆหนึ่งแล้วยังไหลอยู่ก็แตะเบรกแต่หนึ่งไม่ไหลหรอก ลงภูทับเบิกยังสบายๆเลย มันก็ดึงมันตืดมาเรื่อย
เพราะว่าเพื่อนๆที่เห็นใช้ Voyager เนี่ยคือมีผู้สูงอายุด้วยนะ
ใช่ใช่เป็นห่วงผู้สูงอายุเยอะ แต่รถเกียร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมันค่อนข้างจะ safe ทำมาป้องกันแล้ว แทบจะดูแลตัวเองได้แล้ว รู้จักวิธีการใช้นิดนึง สบายไปได้ทั่วประเทศ เอาจริงๆผมก็เพิ่งมาหัดขับรถตัด Voyager นี่แหละครั้งแรก นอกนั้นก็ขับแค่เป็น ออโต้ โฟร์วีล ธรรมดาขึ้นเขาลงเขาก็พอได้ใช้อยู่ พอมีทักษะอยู่บ้างการลดเกียร์แต่ว่าการขึ้นเขาชันๆโดยรถหนักๆก็เพิ่ง Voyager นี่แหละพอขึ้นจริงๆทีแรกก็กลัวนะพอขึ้นจริงๆลงจริงๆเออเกียร์มันเอาอยู่ ใช้เกียร์ manual มันเอาอยู่สบายๆเลย
ระบบเกียร์เนาะ
ใช่เกียร์ดีมาก งั้นเราก็ต้องดูแลมัน ดูแลมันด้วย
เห็นเวลาเติมน้ำมันเครื่องเอ้ยไม่ใช่เติมน้ำมันแล้วก็ใส่อะไรอ่ะใส่อะไร
อ๋อก็หัวเชื้อ
ใส่ หัวเชื้อ
หัวเชื้อน้ำมันโซล่า นะก็
ก็ควรจะใส่บ้างใช่ไหม
ควรใส่บ้างถังเว้นถังก็ได้หรือใส่มันทุกถังก็ได้
หมายถึงว่าการการจะเติมน้ำมันให้เต็มถังสักครั้งหนึ่งก็ใส่สักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ กระป๋องหนึ่งใช่กระป๋องหนึ่ง
กระป๋องหนึ่ง แล้วก็ยังไงนะเหมือนว่าไม่ต้องใส่ทุกครั้งก็
เพราะว่า ใส่ทุกครั้งก็ได้เพราะว่าอย่างน้ำมันโซล่าเราเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ย มันก็เป็นน้ำมันเกรดที่มัน มันมีคุณภาพกว่านี้นะเอาตรงแต่เดี๋ยวนี้มันเป็น B แล้ว บี เจ็ด บี ยี่สิบ เดี๋ยวนี้เหลือ บี เจ็ด แล้วก็คือ เป็นส่วนผสมของน้ำมันพืชอะน้ำมันพืชดีๆนี่เอง นะไอ้ B เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ลด ค่า ซีเทนลงมาก็คือค่า เขาเรียกว่าค่า ซีเทนเนาะถ้าเป็นน้ำมันดีเซลอ่ะก็คือค่าประสิทธิภาพของน้ำมันแหละค่าการจุดระเบิด ค่าการป้องกันการน็อกอะไรต่างๆนี่แหละ ลดลงมาแล้วก็ต้องมาซื้อตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้มันก็คือตัวที่มันผสมในน้ำมันดีเซลสมัยก่อนแหละ
เหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้มันก็
เธอมั่วหรือเปล่าเธอ
ไม่มั่วไม่มั่วเมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว อ๋อไม่ใช่เราก็รู้
ตรง เดี๋ยว ยังไง
เราออก
โอเค
เราออก ทางเข้า คือเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้แต่พวกรถบรรทุกรถบรรทุกเขาใช้กันเพราะว่ารถบรรทุกมันงานหนักเนาะ มันต้องวิ่งต้องอะไรเนี่ย จะใช้แต่หัวเชื้อรถธรรมดาไม่ได้ใช้หรอกเพราะเมื่อก่อนมันน้ำมันดีเซลล้วน น้ำมันดีเซลล้วน แต่เดี๋ยวนี้ ก็ที่รถเราเนี่ยก็คือรถบรรทุกแล้วล่ะ ควรต้องใช้เลย ใช้ไปเถอะมันก็เหมือนหัวอาหารน่ะ เหมือนเรากินวิตามินเสริมเหมือนอะไรประมาณนี้แหละ
เออเหมือนพวกเอ่มกระทิงแดงอาหารเสริมอะไรเงี้ยอาหารก็เรียกว่า
อาหารเสริมอะวิตามินบี รวมวิตามิน เอ อะไรพวกนี้แหละอาหารเสริมของรถอะ
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าเป็นวิตามิน
เป็น วิตามินเหมือนกันไหม
ไม่รู้อะไม่ไม่เหมือนกันเครื่องดื่มชูกำลัง
เออ ชูกำลังมั้งชูกำลังเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ใช้ก็ดีอ่าประมาณนั้น
อือฮึเออก็ดี
ถ้าถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นนะแต่ถ้าใช้มันดีกว่า
อืม
อืม
ก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อรถบ้านหรือว่ากำลังใช้อยู่นะคะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วแต่บางคนก็ไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อไว้เผื่อเป็นประโยชน์กับผู้คน คนอื่น
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแม่สอดบ้านเราแล้วนะคะ ไม่ว่าท่านจะชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบไหน ท่านอาจจะชอบบิ๊กไบค์ ท่านอาจจะชอบสายแคมป์ หรือท่านอาจจะชอบมอเตอร์โฮมเหมือนพวกเรา ไม่ว่าท่านจะชอบแบบไหนล้วนดีทั้งนั้น ขอแค่ได้จัดสรรเวลาออกมาใช้ชีวิตบ้าง ข้างนอกยังมีอะไรให้ท่านพบเห็นอีกมากมาย มิตรภาพเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เราอบอุ่นใจได้ วันนี้ไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ